Maycon Cardozo ดาวรุ่งสายเลือดแซมบ้า หัวใจไทยแลนด์ ที่แฟนๆบอลชาวไทยอยากให้น้องได้ลงเล่นภายใต้สีเสื้อของช้างศึกมากที่สุด ด้วยความสามารถและสไตล์การเล่นของน้อง และความพลิ้วไหวตามสไตล์บราซิเลียนเลย มีทักษะการเล่นบอลที่ค่อนข้างร้ายกาจครับ และก็น้องเนี่ยโด่งดังได้ไปออกรายการทีวีครับและเป็นดาวรุ่งที่ popular ครับแฟนบอลชาวไทยให้ความติดตามกันอย่างมากมาย ล่าสุดครับน้องเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นครับกับการได้เข้าไปเล่นกับชุดเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกครับอายุไม่เกิน 19 ปี ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไมคอนนะครับและนี่ครับคือซีรีส์เริ่มต้นของ Maycon Douglas Cardozo ครับดาวรุ่งสายเลือดแซมบ้าหัวใจไทยแลนด์และเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับหากใครต้องการเติม FC Coin ให้นึกถึง m8x.com เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกสะดวกและปลอดภัย มีให้เลือกช็อปแบบหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PC Xbox หรือว่าจะเป็นตระกูล PS ก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ตามใจ พิเศษวันนี้ใช้ส่วนลด BB What the Fuck ลดทันที 5% ถ้าใครอยากเติม Coin FC ให้นึกถึง m8x.com กันเลยใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปี และผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย เอาละครับผมและนี่คือโฉมหน้าของ Maycon Cardozo ครับน้องเนี่ยเป็นในส่วนของตัวรุกครับสามารถเล่นได้ทั้งกลางรุกปีกซ้ายปีกขวา แต่เท่าที่ผมไปดูนะครับผมตามเยาวชนที่เขาเล่นเนี่ยหรือว่ากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาจะยืนเป็นกราบซ้าย ผมคิดว่าน่าจะเป็น LW นะซึ่งน้องเนี่ยก็สามารถจะเล่นเป็นสายตัดเข้าในก็ได้ หรือว่าเป็นตัวปีกริมเส้นก็ได้ ซึ่งมีความเร็วแล้วก็มีความคล่องค่อนข้างสูงครับสำหรับไมคอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับผมตำแหน่งของน้องก็คือ LW ปีกซ้าย หรือว่าหน้ากึ่งปีกซ้ายนั่นเองครับ และนี่คือ detail ของ Maycon Cardozo ครับแน่นอนว่าเราเนี่ยอยากให้น้องเป็นนักเตะทีมชาติไทยครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องเป็นสัญชาติบราซิลอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ้างอิงว่าน้องเนี่ยเป็นนักเตะบราซิลอยู่นะตอนนี้ครับ status ของน้องเริ่มต้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะ 70 เรตติ้งครับทุกคนสำหรับปีกซ้าย ก็ถือว่ามีความเร็วเริ่มต้นระดับกลางๆครับ เทคนิคถือว่าใช้ได้นะ ก็ไปดูว่าน้องจะพัฒนาได้ดีแค่ไหนครับเรามาแต่งตัวให้กับน้องก่อนครับ เท่าที่ดูนะครับผมจากรูปภาพนะครับผมที่น้องได้ลงเล่นให้กับเยาวชนของบาเยิร์นน้องเนี่ยจะใส่รองเท้าไนกี้สีขาวชมพูนะฮะ ซึ่งเท่าที่ดูนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่นี้นะ หรือถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงทุกคนผมว่าอาจจะคล้ายๆกับคู่นี้นะครับสีชมพูนี้เลย ในส่วนถุงเท้าเนี่ยผมเห็นว่าน้องเนี่ยน่าจะใส่ถุงเท้าต่ำนะ อาจจะเป็นทรงแบบครึ่งแข้งนะครับผมเป็น feel แบบแจ็คกิริช ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็เท่าที่เห็นนะครับผมน้องจะมีเสื้อซับในด้วยนะครับผมทรงก็น่าจะออกมาคล้ายๆประมาณนี้นะเท่าที่เห็นมานะครับผมในรูปเราก็จะจัดให้น้องเนี่ยคล้ายตัวจริงมากที่สุดเอาละครับผมเรามาดูค่า personality ของเจ้าหนูไมคอนกันก่อนครับแน่นอนว่าเราจะเน้นไปในส่วนของแต้มมาริกการซ้อมเนี่ยเขามี recommend ให้เราอย่างเยอะเลยครับมี section การ cross ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมจะเน้น section เบาก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นเกรด rush นั่นเองครับทุกคนอ่ะโอเคเป็น section แรกครับเอาละครับผม section แรกครับของไมคอนนะครับผมในฐานะนักเตะชุดใหญ่ครับ ถือว่าสวดทรงผมว่าคล้ายๆตัวจริงเหมือนกันนะ แม่เราทำมาได้เหมือนครับน้องจะตัวเล็กๆครับไม่ได้สูงมากแล้วก็ตันๆหน่อยครับ ถือว่าเป็นเด็กที่มีทรงมีกล้ามเนื้อที่ดีครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าในสนามจริงครับจะออกมาแพรวๆแค่ไหนครับแต่ว่าในการซ้อมเราก็เก็บคะแนนให้ได้ดีที่สุดก่อนทุกคน เอาล่ะสวยงามและ section แรกเราได้เกรด A ไป section ที่2ครับเราต้องจ่ายบอลไปยังจุดครับโดยห้ามโดนแย่งนะทุกคนถ่ายไปซ้ายแหมเราได้ร่วมซ้อมกับแฮร์รี่เคนซะด้วยทุกคนโอ้ทำเป็นเล่นไปไมคอน เล่นกับแฮร์รี่เคน ถ่ายออกซ้ายไปโอเคมันเป็นอารมณ์คล้ายๆกับกึ่งไม่ถึงกับลิงชิงบอลทุกคนแต่ว่าเราอย่าโดนคัดตรงกลางก็พอครับเพราะว่ามีนักเตะยืนอยู่ในบริเวณตรงกลางเนี่ยเราห้ามโดนตัดบอลเด็ดขาดครับอย่างนี้แหละ <laughs> และสุดท้ายครับเราก็จบที่เกรด A ครับถือว่าการซ้อม2 session ของเรา ดูดีเหมือนกันนะแน่นอนครับเราซ้อมได้ดีครับและได้ถูกพ่วงไปในส่วนของ pre-season เกมแรกทุกคนซึ่งมีโอกาสได้ลงตัวจริงในทางด้านของเจ้าหนูไมคอนนะทุกคนโอ้โหทำเป็นเล่นซึ่งก็เรียบร้อยครับเกมแรกครับเราจะเจอกับอาร์เซนอลครับและเราได้ลงในตำแหน่งปีกซ้ายตรงข้ามกับโอลิเซ่นะโอ้ถือว่าดีครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นเป็นปีกขวาเราต้องไปแข่งกับโอลิเซ่ผมว่างานหนักของชีวิตแน่นอนเอาเลยครับผมเกมกับอาร์เซนอลครับอุ่นเครื่องและนี่ครับเกมแรกของเจ้าหนู Maycon Cardozo ครับ ภายใต้สีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกครับน้องก็ถูกดันขึ้นมาจากชุด U19 ทุกคนและนี่คือเกมแรกในการอุ่นเครื่องเลยฮะ เอาละครับผมเปิดตัวเกมแรกครับของเจ้าหนูไมคอนครับในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่ทุกคนวันนี้เราอุ่นเครื่องเจอกับทางด้านของ อาร์เซนอลแล้วมาถึงครับเปิดบอลเสียไปครับ <laughs> มาร์ติเนลลี่ครับตัดได้ แล้วมาที่ซาก้าเราต้องลงคุมฝั่งซ้ายแล้วโอเดการ์ดยังส่งไม่ได้ครับมาส่วนที่ไมคอนครับติดเครื่องมาฝากไปครับ ดึงจังหวะรออยู่กับเมคอนฝากชิงมาแล้วจังหวะนี้ speed ไปแล้วแต่ว่าอ้อมมาตรงกลางสวยๆแม่สุดท้ายซาลิบาแย่ไว้ได้ครับและไม้แม่ยองแล้วมาสวยที่ซาก้าฝากมาตรงกลางติดทางด้านของชาแล้วเดวิสคืนหลังมานอยเออร์สาดโด่งๆขึ้นมา จังหวะนี้เก็บบอล ยังไงครับแล้วปั๊มไม่ได้ครับซาลิบายังเก็บได้อยู่แล้วตอนนี้เป็นของอาร์เซนอลก็ฝากเข้ามาที่ฮาแวร์ตซ์ โอเดการ์ดฝากมาที่ซาก้าโจทานชากับเดเคนไรท์แล้วยิงไกลบอลฉลับแม่เกือบไป นอยเออร์ครับสาดขึ้นมาให้เมคอนครับ เก็บบอลลงสวยยังพลิกไม่ได้ คืนเข้าตรงกลาง แล้วจังหวะนี้ครับ speed เติมขึ้นซ้ายไป รอซ้ายโอ้โหแต่ว่าบุเซล่าให้ลูกนี้แม่โอ้โห เมคอนบอกตายอะแม่แรงเหลือเกิน แล้วซาก้าจังหวะนี้หลุดขึ้นมาที่ฮาวแวตเข้ามาวงในของมาควินยอสจังหวะนี้ยังตัดมาได้ครับแล้วมีฝนตกเนี่ยรู้สึกว่า ความฝืดของสนามเนี่ยมีสูงเหมือนกันไมคอนรับบอลด้านข้าง บอลมันกระเด้งกระดอนไม่ดีเท่าไหร่ครับแหมมีฝนเล่นยากเหมือนกันแหมเดเกนไรส์เก็บได้หมดแล้วตรงกลาง ยิงไกลคิมิช ฝ่ามา ไมคอนชิงมา 1-2 ครับกับมูเซล่าแล้วเราออกซ้ายจังหวะนี้ไมคอนมาแล้วครับ speed บอลมาจังหวะนี้ความเร็วของไมคอนก็ใช้ได้แล้วตรงกลางมีรออยู่เป็นแฮร์รี่เคนมาโอ้โหเกือบได้ถึงแม่ เปิดมาได้ลุ้นแบบได้เสียทุกคนแต่ว่าสุดท้ายยังเกี่ยวได้ที่ซาลิบา และจังหวะนี้ครับเราบีบเร็วครับแม่ถือว่าช่วยกันได้ดี จังหวะ2เก็บได้ไมคอนจังหวะเดียวมา เล่นกับมูเซล่าขอบอลมูเซล่าไม่ให้ครับขึ้นกลับมาไมคอน รอตัวเติมอยู่จังหวะนี้ไมคอน ฝากเข้าตรงกลางมาที่คิมิชหักมาสวนแฮร์รี่เคนแล้วยิงเรียนๆแม่ลูกนี้แต่มันเบาไปหน่อยครับ บอลอยู่กลางสนามแล้วตัดมาได้สวยครับมาได้ดีแล้วซ้ายมูเซล่าขอไมคอนหลุดขึ้นมาแล้วไมคอนจี้เข้ามาไมคอนตบเข้ามาแฮร์รี่เคนแต่แม่ไม่ถึงครับโอ้โห ให้จังหวะ speed ถือว่าทรงดีเหมือนกันนะ ยังหาจังหวะอยู่ครับแฮร์รี่เคนแล้วมาที่ไมคอนอีกแล้วดึงเข้าวงในไมคอนแล้ว cross ไปเสาไกลโอลิเซ่มามองโอ้โห ถือว่าได้เรื่อง โอ้โหแต่ว่าลูกนี้โอลิเซ่โมงไม่เข้ากรอบประตูครับโอ้โหแต่ว่าไมคอนหาจังหวะดีมาก ตัดเข้ามาครับโอเดกาดเล่นชิง 1-2 กับบุกุโยซาก้าแล้วแต่ฟอนโซเดวี่พี่แกได้เรื่องแล้วไมคอนเก็บได้จังหวะนี้ฝากเข้าตรงกลางที่แฮร์รี่เคนเอาเป็นโมเซล่าขออภัย และพาบรวิดออกซ้ายจังหวะนี้ดึงจังหวะแล้วไมคอนหยอดไปตรงกลางๆอีกแล้วแต่ว่าคาราฟิโอรี่ครับมาทันโอดิเซ่ไม่ถึงครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปโอ้โห แม่ถือว่าทรงเกมแรกครึ่งแรกนี่ใช้ได้เลยครับมีจังหวะได้ cross หลายครั้งเหมือนกันครับทางด้านของเจ้าหนูไมคอน แม่แต่ว่าบาเยิร์นยังหาประตูไม่เจอครับ เอาละครับครึ่งหลังครับอีก45 นาทีครับครึ่งแรกถือว่ามีบทบาทเยอะนะบอลขึ้นฝั่งเรามากกว่าทางโอลิเซ่ด้วยซ้ำทุกคน เราตัวเล็กครับทุกคนผมว่าเรายืนอยู่นอกกรอบเขตโทษน่าจะดูดีกว่าและปั๊มจังหวะนี้รับได้ที่นอยเออร์เอาละครับจังหวะนี้นอยเออร์คว้างต่อมาที่ไมคอนแล้วโอกาสได้สวนกลับของเจ้าหนูไมคอนจังหวะนี้ speed ขึ้นมาฝากมาด้านในแล้วจังหวะนี้มูเซล่าชิงต่อมาไมคอนความเร็วยังมีอยู่และความเร็วของไมคอนดึงกลับมา ฝากเข้าตรงกลางแล้วโอลิเซ่ส่งต่อให้ไมคอนจังหวะนี้ speed เข้ามาแล้วตบเข้ามาตรงกลางแม่ยังไม่มีคน tap in ยังได้อยู่ที่คิมิช ราฟิออรี่เสียบอลไปแล้วจังหวะนี้มาที่ไมคอน ดึงจังหวะ ยัง รอพี่ๆเติมอยู่ครับแล้วฝากมาด้านซ้ายโอ้โหแต่แม่พารุวิกให้บอลขาดไป2ครั้งนะฝากมาที่มาร์ติเนลลี่แล้วหาแหวดยิงไกลครับ นอยเออร์ครับเล่นสั้นๆให้โจนาธานชา มาควินยอสแล้วมาที่ซาก้าเสียบอลไปแล้วจังหวะนี้มูเซล่าฝากขึ้นด้านหน้าแล้วแฮร์รี่เคนเห็นซ้ายไหมแฮร์รี่เคนซ้ายสุดมาไมคอนหลุดขึ้นมาตรงนี้มีตัวตามแต่โอ้โหทิมเบอร์พี่แก โอ้โหไม่อ่อนข้อให้น้องเลยนะจับบอลปุ๊บสไลด์พับเลยฝั่งอาร์เซนอลโตกลับมาบ้างครับมาที่เดแคนไรส์ เดแคนไรส์เข้ามาฮาแวตยิงไกลบอลทะลักมาที่ซาก้าซาก้ายิงอีกทีรับที่นอยเออร์เอาเลยครับ นอยเออร์ออกเร็วไม่ได้ครับออกขวาไปที่มาควินยอส86 นาทีครับมาจิโมเรโนโอเดกาด ออกข้างไปที่คาเรเฟรีแทงตรงกลางแล้วจังหวะเดียวเบาไปหน่อยครับ นอยเออร์ครับสาดยาวขึ้นมาเจ้าหนูไมคอนรับบอลได้บอลตกลงเท้ายังได้ที่แฮร์รี่เคนแล้วฝากมาจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่พาโบรวิชส่งมาสวยครับแฮร์รี่เคนซ้ายมาแล้วซ้ายมาที่ไมคอนหลุดขึ้นมาแล้วไมคอนจังหวะนี้ยิงขวาเรียบร้อยโอ้โห1 ประตูของไมคอนไปเลย โอ้โหเหลือจะเชื่อครับมาในนาทีสุดท้ายครับเจ้าหนู Maycon Cardozo โอ้โห อูช็อตนี้คือหลุดเดียวๆได้ดวลกับไม้แม่ยองแล้วขู่ดำได้แบบดีใจกันยกกวนเลยครับ ดูแฮร์รี่เคนหักข้อมาดีมากแล้วไมคอนแตะเหมือนจะยาวแต่ไม่ยาวเกินไปครับแล้วจังหวะนี้เปิดหน้าเท้ายิงสวยงาม โอ้โหเอาแล้วประตูแรกมาแล้วทางด้านของเจ้าหนูไมคอนโอ้โหเวลาหมดเรียบร้อยครับผมกลายเป็นไบเยิร์นมิวนิกครับก็เอาชนะแบบเฉือนๆได้1-0ครับจากประตูชัยของเจ้าหนูไมคอนนะทุกคนเอาเลยครับแหมเปิดตัวได้อย่างสวยงามและพี่ๆทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันมาเพื่อที่จะแสดงความยินดีกับน้องด้วยครับโอ้โหตอนที่ยิงได้นะเอาเลยครับผมถือว่าเปิดตัวเกมแรก 9.5 เรตติ้งย้อนรอยประตูให้ดูครับแหมจังหวะนี้แฮร์รี่เคนถือว่าเฉียบมากแต่ไมคอนเนี่ยก็ถือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองครับ หลุดเข้าไปเดี่ยวๆกับแมยองแล้วไม่กลัวนะจังหวะนี้เปิดหน้าขายิงแบบสวยงามไปเลยฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นๆของไมคอนกันก่อนครับจังหวะในเกมวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงเนี่ย success rate อยู่ที่ 87% นะผมว่าก็ไม่ได้แย่นะผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับเด็กวัย 17 อ่ะผมว่าโอเคเลยนะโอกาสยิงวันนี้เนี่ยมี2ครั้งแต่ว่าเข้ากรอบเนี่ย1ครั้งแล้วเป็น1ประตูถือว่าโอเคนะครับค่าเฉลี่ยใช้ได้การจ่ายบอลวันนี้เนี่ยมีทั้งดีแล้วก็แย่นะโดยจ่ายบอลทั้งหมด26ครั้งเข้าเป้าอยู่ที่19ครั้งแล้วก็เสียอยู่7ครั้งเอาจริงๆก็เปอร์เซ็นต์พาสยังถือว่าไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะ 73% แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะผมว่าก็พอใช้ได้อยู่ครับส่วนเกมรับเนี่ยน้องลงมาช่วย tackle 1ครั้งแล้วก็สามารถที่จะปะทะชนะ1ครั้งครับ Success Rate 100% ถือว่าโอเคเกมแรกผมว่าแจ้งเกิดเลยล่ะและตอนนี้ครับโอ้โหเจ้าหนูไมคอนครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่แฟนๆเริ่มให้ความสนใจครับในเกมถัดไปกับคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสได้สตาร์ตตัวจริงนะแฟนๆก็น่าจะคาดหวังกับฟอร์มเพราะว่าน้องอายุ17และน่าจะเป็นดาวรุ่งที่ดีได้ในอนาคตนะทุกคนและ session ที่2ครับเป็นจังหวะฝึก cross ของไมคอนครับจังหวะนี้ต้องฝึก cross ให้แม่นยำมากขึ้นครับเป้าแรกถือว่าสวยครับคิมิชฝากมา ไมคอนจับบอลและครอสไปเสาใกล้สวยงาม ยังถือว่าเข้าเป้าได้ดีครับ มาดูฝั่งซ้ายมากับเท้าซ้ายของไมคอนอาจจะไม่ถนัดแต่ก็ยังทำได้ดี และก็สุดท้ายได้เกรด B นะอาจจะยังไม่ได้เข้าเป้า 100% ขนาดนั้นครับทุกคนแต่ว่าเริ่มต้นมาเกรด B เกือบเต็มนะเกือบได้เกรด A ก็ถือว่าไม่แย่ครับเกมนี้ครับเราจะได้สตาร์ตตัวจริงเช่นเดิมครับทุกคนถือว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราซ้อมได้ดีมากครับทุกคนและก็ทางด้านของกอมปานีเนี่ยเลือกเรามาเป็นตัวจริงเลยเอาละครับผมเกมที่2ครับเรา บุกเยือนครับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมที่2ครับกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเอาละครับผมเกมที่2ของไบเยิร์นครับวันนี้อุ่นเครื่องกับคริสตัลพาเลซเราในฐานะปีกซ้ายเช่นเดิมครับทุกคนด้านของไมคอน คิมิชครับเอาแล้วแทงมาอย่างนี้น้องไม่ได้ยืนเดี่ยวๆครับแล้วเสียบอลไปแต่ว่าซาเก็บมาแล้วพาโลวิชทำได้ดีแล้วจังหวะนี้มูเซล่าเราเข้าจุดแล้วจังหวะนี้มูเซล่ามาสวยๆที่ไมคอนแล้วไมคอนโอ้โหยิงไม่เข้ากรอบโอ้โหแต่หลุดมาดีมากโอ้ แม่ถือว่า วิ่งช่องนี้ดีมากครับผมแต่ว่ากอมบานีก็ถือว่าไม่ให้กำลังใจน้องนะถือว่าใช้ได้ครับ วิ่งตีขนาบข้างออกซ้ายแล้วซ้ายมาจังหวะนี้ไมคอน speed ขึ้นมารอตรงกลางเติมแล้ว ดึงจังหวะเห็นตรงกลางรออยู่จังหวะนี้โอเซ่บงชนเสาไปโอ้โห ฝึก cross มาแล้วได้ cross เข้าหัวเลยครับมาสวยจังหวะนี้มูเซล่าแล้วช่องตรงกลางมาไมคอนจะหักหลบแม่แต่ว่าสุดท้ายโดนเคลียร์จากเกฮี ดึงจังหวะรอฝากมาสวยๆแล้วจังหวะนี้อ้อมมาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหสวยงามมากที่โจชัวคิมมิช ยิงอย่างยอดเยี่ยมครับแม่ <laughs> แล้ววิ่งไปดีใจกับพี่เขาหน่อย จังหวะนี้ต่อบอลกันสวยแล้วเราวิ่งดึงตัวประกบให้ครับส่วนคิมมิชมีโอกาสได้ส่องตรงหัวกะโหลก เรียกว่าโล่งจัดๆกับลูกนี้คริสตัลพาเลซเอาไม่อยู่เลยครับ ถือว่าเกมนี้มาเร็วครับ15 นาทีเท่านั้นเองครับคริสตัลพาเลซโดนขึ้นนำไปแล้วครับ แหมเกมนี้ตัดได้อีกแล้วครับบาเยิร์นแม่รู้สึกว่าไมคอนเกมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเคอะเขินเหมือนเกมแรกนะ ดึงจังหวะแหมจะหลบขวาแหมหนีไม่ได้แต่พี่ยังช่วยเก็บได้อยู่ครับมาสวย พาโลวิกฝ่ามาแล้วไมคอนหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ไมคอนแตะบอลยาวไปนิดนึงครับโอ้โห จังหวะจิ้มสุดท้ายเนี่ยบอลมันถล่ำไปนิดนึง ฝ่าเข้าด้านในแล้วจังหวะนี้ลูกเก่งติด speed ซ้ายไปแล้วไมคอนจังหวะนี้ติดเข้าด้านในไมคอนดึงจังหวะแหมแต่ละครัวลูกนี้ถือว่าดักทางได้สวยครับแหมน้องมุดไปไม่ได้ครับหักคอมาสวยครับแล้วโอยาซาเบา ออมหลังมาจังหวะนี้เราต้องลงมาช่วยบ้างแล้วครับมาที่ซาสุดท้ายเอ้าซามาได้เฉยแล้วสุดท้ายหน่อยหูแขนเดียวแม่เกือบไปครับ แล้วจังหวะนี้ครับเราก็เติมซ้ายเหมือนเดิม มูเซล่าฝากมาแล้วไมคอนเข้าจุดด้านในตรงกลางไมคอนหลุดขึ้นมาไมคอนตบเข้ามาตรงกลางแล้วเหลือจะเชื่อเรียบร้อยโอ้โหมูเซล่าสวยงามจัด โอ้โหจังหวะที่ไมคอนไหลลอดผู้เล่นของคริสตัลพาเลซนี่ถือว่าเหลือเชื่อมากครับและเป็น2-0ไปเลยฮะ โอ้โหเฉิดฉายจะจัดแอสซิสต์มาอีกหนึ่ง เนี่ยจังหวะนี้หลุดเข้ามาแล้วดูจังหวะสกิดแม่ตบเข้ามาลอดดากของมาร์เกเฮีย โอ้ถือว่าสวยแล้วมูเซล่าวิ่งเข้ามาจิ้มด้วยหัวเกือกแบบสวยงามครับเข้าเสาแรกแบบหมดจดเลย 2-0 เลยครับโอเกมนี้ถือว่าเกมค่อนข้างไหลกว่าเกมกับอาร์เซนอลครับ ลงมาช่วยเกมรับได้ดีมากครับพาฟรวิชแกมาสวยครับแล้วมูเซล่าส่งให้ไมคอน ไมคอนจี้เข้าด้านในไมคอนดึงจังหวะให้ทางด้านของแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนส่งต่อมาแล้วตามช่องมาสวยๆมูเซล่าลูกนี้ไม่ส่งมาให้แล้วสุดท้ายบอลปิ้นมาลาคัวมงทิ้งออกมา แล้วบอลชด1นาทีครับในครึ่งแรกเอาไปแย่งมาได้สุดท้ายแหมผู้ตัดสินไม่เล่นต่อจบที่ครึ่งแรกครับ 2-0 ถือว่าวันนี้เป็น2ประตูจาก โจชูคิมมิดครับแล้วก็มูเซล่าในครึ่งแรกยอดเยี่ยมครับส่วนวันนี้เนี่ยไมคอนมีโอกาสช่วยทีมเยอะพอสมควรเอาละครับผมว่ากันต่ออีก 45 นาทีในครึ่งหลังครับมาครับฝั่งนี้โอ้แล้วยาสบาวเข้ามาวงในได้ยิงแม่แต่ว่าเข้า มือของนอยเออร์ไม่ยากครับ หมุนมาสวยครับไมคอนส่งต่อจิ้มมาแล้วติด speed ซ้ายมาแต่ยังไม่มีใครเห็นแล้วฝากมาจังหวะนี้แทงไม่ดีแล้วฮะ ขึ้นมาครับไมคอนพยายามที่จะวิ่งไล่ขึ้นมาแต่ลาคัวพี่แกเร็วจริงๆแล้วมาสวยที่ซามาแม่ไมคอนลงมาช่วยบังจังหวะสุดท้ายได้ดีมากครับทำให้เบรกคริสตัลพาเลซได้แล้วเอชลวีเข้ามากับซาชาโบอี้แล้วนอยเออร์เคลียร์ทิ้งไป บอลด้านบนเก็บยากครับพาโรวิช ฝากมาสวยครับ แล้วไมคอนเห็นช่องนี้ครับโอ้โหหลุดมาเลยแฮร์รี่เคนจังหวะนี้แปรกลับมาแล้วมูเซล่ายิงโอ้โห ลูกนี้เชฟเกมรับของคริสตัลพาเลซพลาดเองล้วนๆเลยฮะ โอ้แล้วมูเซล่ายิงแบบ ไม่เอาพี่เอาน้องเลยครับโอ้ยิงแรงมากครับโอ้โห ไมคอนครับจ่ายให้แฮร์รี่เคนและแฮร์รี่เคนตบมาให้มูเซล่าแล้วพี่เกกดเต็มแรงครับ เละตุ้มเปครับ ฟองโซเดวี่ส่งมาแล้วไปที่แฮร์รี่เคนเรา speed ซ้ายมาจังหวะนี้ แฮร์รี่เคนยังไม่ให้ครับเคาะมา ไมคอนฝากเข้าด้านในแล้วจังหวะนี้ speed อ้อมหลังไมคอน speed เร็วกว่าแล้วไมคอนหลุดขึ้นมาไมคอนตบเข้ามาจังหวะนี้ติดด้านของมาเบนิเตสโอ้โหเรากะจะให้แบบ ตัว tap in อย่างพาฟโรวิกแล้วเมื่อกี้ครับฝากมาสวย แล้วจังหวะนี้เล่นกัน 1-2 ขอมาแต่ว่าแฮร์รี่เคนแหมวิ่งทับทางกันน้องเฉยโอ้โห ก็เลยเสียบอลไปแล้วจังหวะนี้เก็บได้แฮร์รี่เคน เราหุบเข้าด้านในไมคอน พาทัวร์ขวาไมคอนพาทัวร์แล้วไมคอนกดเองจังหวะนี้ผ่านหน้าประตูไปโอ้โห แม่ถือว่ากล้าเลี้ยงกล้าลุยครับแม่ลูกนี้เราได้ยิงด้วยฮะ ทดเวลา2นาทีเท่านั้นครับทุกคนเกมนี้ เดี๋ยวดูว่าคริสตัลพาเลซจะมีอะไรที่ได้ลุ้นหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมิเชลน่าจะต้อง cross แล้วมิเชลหลบมา cross เอ้าแล้วโล่งจะจัดมงเรียบร้อยโอ้โห พูดเป็นลางและโดนจนได้ 3-1 จาก ทางด้านของซา แหมเขาก็ถือว่าสู้เหมือนกันนะครับคริสตัลพาเลซถึงแม้จะเป็นอุ่นเครื่องฮะแล้วก็ได้คืนมา1ประตู ต้องชมจังหวะนี้คอนราดไลเมอร์พลาดเลยฮะแล้วดูครับโอ้โหโล่งจัดตรงนั้นนี่คือกรอบเขตโทษที่ไม่มีใครคุมทางด้านของซาแล้วเรียบร้อยฮะมงดีซะด้วยครับแล้วก็กลายเป็น3-1ไล่มา แหมแล้วแจ็คสันลงมาทำไมทุกคนน่าจะหมดเวลาแล้วนะ อ๋อลงมาเขี่ยทุกคนแล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> แจ็คสันบอกเอากูมาฆ่าครับ สรุปครับเกมนี้เกมที่2ครับทางด้านของไมคอนในครึ่งแรกโดดเด่นมากครับครึ่งหลังเนี่ย จังหวะ timing ในการจับบอลน้อยพอสมควรไม่ค่อยได้มีโอกาสเยอะครับแต่ว่าครึ่งแรกโคตรจะโดดเด่นครับเดี๋ยวมาดูว่าสถิติสุดท้าย 90 นาทีเป็นอย่างไรวันนี้ได้เล่นเต็มเกมซะด้วยฮะเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าการเลี้ยงบอลอาจจะ drop จากเกมที่แล้วนิดนึงนะอัตราการเลี้ยงผ่านแค่ 71% เองการยิงวันนี้เนี่ยโหเรามีโอกาสยิงเข้ากรอบ1ครั้งไม่เข้ากรอบ2ครั้งและไม่ได้ประตูทุกคนส่วนการ passing วันนี้ดูดีกว่าเกมที่แล้วเยอะมากครับจ่ายบอลสำเร็จ 96% คือจ่าย 24 ครั้งพลาดครั้งเดียวทุกคนถือว่าเกมนี้มีสิ่งดีขึ้นก็คือเรื่องของการจ่ายบอลส่วนในเรื่องของเกมรับก็มีจังหวะช่วยครั้งเดียวทุกคนแล้วก็ช่วยสำเร็จด้วยวันนี้ก็บวกแค่5แต้มครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนเกมก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าก็ทำได้ตามมาตรฐานและก็มี1 assist ให้กับทีมด้วยครับเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนทรงผมน้องนะคือเริ่มต้นเนี่ยผมใช้ทรงผมนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะคล้ายมากที่สุดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไปเจอทรงผมหนึ่งที่น่าจะเหมือนน้องมากที่สุดถึงแม้ อาจจะเป็นผมที่ไม่ได้เป็น คือถ้าดูจากรูปนะครับผมน้องเนี่ยจะเป็นทรงแบบรองทรงและก็มีผมปิดหน้าม้านิดนึงแต่ว่าในเกมเนี่ยมันไม่มีทุกคน ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นทรงเนี้ยผมว่าก็มีความคล้ายๆอยู่คืออาจจะไม่ได้เป็นรองทรงหรอกเพราะว่าอาจจะเป็นทรงแบบทรงยาวนิดนึงแต่ว่าผมคุมหน้าม้าอยู่นะแล้วก็ออกทรงแบบบ๊อบบ๊อบที่น้องเรียกว่าตัดมาตั้งแต่เด็กทุกคนผมว่าทรงนี้ผมว่าทรงคล้ายอยู่นะผมเอาเป็นทรงนี้น่าจะดูเหมือนน้องไมคอนมากกว่าทุกคนโอเค เกมต่อไปครับเราจะเจอกับสตุ๊ตการ์ดในเกมซุปเปอร์คัพครับก่อนที่เราจะไปเริ่มของจริงครับในเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาครับเราต้องผ่านสตุ๊ตการ์ดแล้วก็ไปดูว่าเราจะสตาร์ทรับถ้วยแชมป์แรกมาได้หรือเปล่าครับ และก่อนที่จะไปถึงเกมกับสตุ๊ตการ์ดนะครับผมเราก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับใน part แรกใครที่ชื่นชอบนะครับผมน้องไมคอนเด็กบราซิลใจไทยแลนด์ครับทุกคนก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บอสวัตฟ้าคนละ1กดไลค์นะครับผมและติดตามกันได้ต่อใน part ต่อไปครับและน้องจะเป็นอย่างไรฝากเจอกันได้ใน part ที่2ทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับ